แล้วมันมีไฟไง นี่มีหน้ามีหน้ามีหน้าเลยนะนายอ่ะมีหน้า ultimate เจ็ตลี เอาลีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยครับ แล้วผมคือรอเลี้ยวแล้วมันบางเลยนี่เปิดมาก็ไฟเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีบั้งไฟพญานาคใครมาไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ผมจะได้หนึ่ง kill สวยเอาไม่ได้เว้ยไม่ได้ kill เวยเลยเอ้ยเลยโจ๊กไม่รอกันเลย โอ้ยนี่ไงหลบหลบบังไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนเพื่อนโดน โดน ultimate นี่ นี่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลย ชัวปาบัดดีนี่เดี๋ยวจะ โอ้ย เวียนเอ้ย เอา มันแบบผมมาปิดไงแล้วผมมาปิดไงแล้วผมมาปิด แล้วผมมาปิดนี่แล้วผมมาปิดไอ้มันหนึ่งคิวตัวไหว ไล่ต่อไปหนึ่งคิว เอาไปอีกหนึ่งคิวได้ไหมได้ไหมเอาพิกเกอร์ไม่ถึงถุย เอาไงแล้วเคผมเอาสุดเอาเคผมเอาสุดแล้วผม จะเหลือได้ไง แต่เว้ยเพื่อนเอามา ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RoV กวนกวน EP ที่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรวะ 11เกือบลืมทุก EP ครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยอะไรกันนะครับ พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลย เดี๋ยวมันไม่มีเวลาพูดหลายคลิปแล้วไม่ได้พูดคลิปคำเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเจ ตอนนี้เราก็เคลียร์คลิปไปก่อนเลยกันเพราะว่า ร่างบวก สวย นี่ไงเดี๋ยวมาเรายังกดได้อยู่ไอรี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา เฮ้ยเอาว่าล่ะเอาแล้วเพื่อนผมโดนไงแล้วผมก็มาอย่างนี้ ultimate เกิดช้าไล่ลำล็อกผมสิมีล้างมีล้างเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเก็บมา1 คิว เอาต่อมาล่ามาดิเอาเบ้าไม่เอาผมก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรผมปากเก่งอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าบนเราน่าจะได้ป้อมมั้น่ะ ได้เปล่าได้เปล่าเคน ได้1 คิวซะด้วย เอาไงล่ะเอาไงล่ะน้องเอาไงล่ะน้องเดี๋ยวโดนเดี๋ยวผมไปลำคาป้อมเลย ไม่กลับด้วยไม่กลับซะด้วย เฮ้ยล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวเอ้ยไม่ใช่ชื่อผมอิลูเมียดิโถ่เอ้ยล้อเลี้ยวเฉยเรียกตัวเอง เฮ้ยเลี้ยวมาผมเอาไง นี่ไงแล้วมันเอาผมได้1 คิวหลบหลบ ตายแล้วยังทำ damage ได้อีกนะเอาแล้วล่างเอาล่างตาย เวน ไม่เป็นไร อย่างงั้นเราก็ได้กลางมาแล้วแหละจริงเอายังไม่ได้เหรอยังไม่แตกไม่แตกก็ไล่รำดังสายฟ้าไปหนึ่งทีปึ๊บปั๊บหลบไม่ได้ <laughs> เวนเอ้ยเอา ลูกพี่โจ๊กเอ้าแตกก่อนโถ่เอ้ยว่าจะมาลัดคิวเอ้ยไม่ใช่ว่าจะมาช่วยหน่อยใครมาลัดคิวจ้องจะลัดคิวอย่างเดียวเลยสวย สวยไงแล้วไปเปิดเขา <laughs> เลี้ยวมานายไม่มีเลือดนะโว้ยลืมหรือเปล่า นี่เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเลยได้อยู่ได้อยู่จริงๆ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
นี่ไงเดี๋ยวเจอเฮ้ยไม่ให้กลับไงไม่ให้กลับอย่างนี้ไง สวยเพื่อนไม่ให้กลับไม่ให้กลับ สวยเราทำตัวธนาคารไว้ธนาคารเข้าไว้เดี๋ยวเขาจะรู้ ว่าเราคือ Lauriel no 10นี่ ไม่ขี้โมนะเพราะว่าถ้าโนหนึ่งมันต้องโหดกว่านี้เยอะ แล้วผมดักไงจริงมันต้องมาแหละเปล่าต้องมาเอาฟ้าเพราะว่านาคอสขาดฟ้าไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นรีดาว คูดาวรีสกิลมันจะ ช้ามันจะช้ามันระเบิดไงเพื่อนผมมาแล้วผมก็ต้องเปิดได้สวยผมมาฟ้าแล้วกันสวยเอามาล่าเอามาล่าเอา บ้าเอาบ้าเก่งจริงบ้า เวน ทางมีหน้ามาตันจริงๆอิลูเมียนี่เป็นตัวซีซีที่ดีๆนี่เองเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเลยมันไส้ นี่ป้อมเลย โอ้ยโอ้ย เอ้ยลบเนี่ยนี่ไงคือสเต็ปผมเอง เอาเร็วๆมาเอาสุด เดี๋ยวมาเลยมาในป้อมเลยเพื่อนเดี๋ยวเราแทงให้สวยเอาไปเลย นั่นแหละตีสวยป้อมเป้าเอาป้อมเป้า เอาป้อมไปสวย สวยเพื่อน คือ อยากจะบอกนะครับว่าผมออกตัดเลือด นี่ ต้องเจอกันสักครั้งแล้วแหละจริงไอ้โจ๊กเกอร์ นี่โดนเตรียมกระหม่อมเป็นทีเอาเรารู้ไงว่าน่าจะฟิกมาฝั่งนี้เพราะว่าเพื่อนนายอยู่ฝั่งนี้ไง นี่เขาเรียกว่าอ่านเกมแบบขั้นสุดยอดเพื่อนผมตายเวนไอ้ชิบหายแล้ว เวน อ่านแต่ตัวเองไม่อ่านเพื่อนเลยผมเนี่ย ไงล้างแล้วผมมีล้างเอาเลยเอาเลยสวย ก็แค่นั้นแหละเพื่อน ขอบคุณครับสำหรับ1คิว เอาไอ้ลิว่าไงเพื่อนผมออกตัดเลือดมาแล้วดูเลือดขึ้นเป้าเพื่อน เอาไอ้โจ๊กนายอีกแล้วเหรอ โจ๊กอีกแล้ว โจ๊กอีกแล้ว <coughs> ช่วยด้วย เอามาดิมาดิ รายรำหนังสายฟ้าเอา ถึงกับถอยเลย ได้เปล่าเลยมะนิดเดียว ถ้าไม่ติดนิดเดียวนี่คือตายแต่มันติดแค่นิดเดียวไงเลยไม่ตาย ว่าไหม บ้านผมเปล่า เฮ้ยจบไวเกินเปล่าเนี่ย9 ทีเองนะ รีบจบดีกว่าเดี๋ยวทีมเขาเกิดเดี๋ยวเราแพ้ มา เนี่ยมันลำในป้อมเลย เอามาล่ามาล่าแล้วผมมันดื้อไงผมจะเอาสุดให้ได้ เอาแล้วผมจะเอาสุดไปละ กลัวเหมือนกันนะ นี่ไงเข้าไปแล้วโดนงี้ขี้แตกชัวร์ เอาทำไมอย่างงี้เดี๋ยว ระ ขอฟ้าแล้วกันนะเพื่อนนะของเราเออเลยของเราวิ เออเอาว่าไงเอา skill ผิด ของเราไม่ได้เออช่วยด้วยช่วยด้วยแข็งแข็งแข็งเออเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนนายหมดที่มาแล้วมันสู้ไงมันสู้สุดเออ
ช่วยดู คาเฟนี่
หันไส้เดี๋ยวเจอกันเลย ไอ้โจ๊กเกอร์เมื่อกี้มันไป ulti ผมไง อยู่เดินมาแปะ ulti ผมได้ไงโจ๊ก
ฉันขอ buff นะ
เจอกัน เจอกันเอา เอา เออเอาเดี๋ยวดึงโดนแบบนี้เอาปะล่ะเพื่อนเพื่อนเอาเป้าเป้าจริง คือได้นะได้นะจริง เอาได้อยู่นะเฮ้ยขอฟ้าได้เปล่าขอฟ้านะขอฟ้าขอฟ้าเพื่อน ให้เราได้ไหมเออสวยขอบคุณครับที่ให้เรา เราจะไม่ลืมบุญคุณนายเลย จริงๆนะ ถ้านายเกิดมีไฟ แต่ต้องมาช่วยเราแล้วกัน เราไม่ช่วยนายหรอกจริง มันโดนไงแล้วมันโดนมันเห็นไงเปิดแมปเมื่อกี้ไงแล้วมันมีอยู่ไง ดูเหมือนว่า ลมเราจะโดนปะเนี่ย ดูเหมือนไปลมฝั่งนั้น นี่ มันจะเกินไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนเอาสุดแล้วเพื่อนเอาสุด เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วยนี่ผมลำเออลำอะไรของผมวะเนี่ย เอาเล่มหนึ่งคิวสวยเออเอาไม่ตายเหรอตายดีไม่ตายได้ไงทำไมผมไล่ขนาดนั้นไล่ขนาดนั้นดูเลือดต้องขึ้นหรอกเว้ยมีนะไม่ต้องขึ้นหรอกดูเลือดเธอนะจริงก็เราออกตัดเลือดมาแล้วไง เราคือ mage ที่เพื่อนๆอยากให้ เอาละเอาละเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ช่วยด้วย เฮ้ยเลือดไม่มีแล้วเนี่ยจริงต้องถอยแล้ว ก่อนถอยขอลากฟ้าได้ไหมเฮ้ยไม่ เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษเออไม่จริงก็ไล่มาดิวะเออกดแข่งเลยโถ่เอ้ยถ้ารู้ว่าไล่แค่นี้ไม่กดให้เสียเปล่าหรอกแข่งอ่ะจริง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอิลูเมียต้องเปิดตีแน่เลยผมไม่ warp ดีกว่าว่ะ นั่นไงนั่นไง เออตรงนี้ warp ได้เว้ย จริงจริงจีเอ้าแล้วมันมีไฟไงนี่มีหน้ามีหน้ามีหน้าเลยนะนายอ่ะมีหน้า ultimate เจ็ตลีไม่ใช่คนละตัวแล้วผิดตัว เดี๋ยว ครับผมถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มุ่งสู่ 1,000 Subscribe นะใกล้ถึงแล้วจริงๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องไฟแล้วตอนนี้รอด้วย เอ้า เอ้ยต่อเลยแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ที่มีคุณคงไม่มีผมในตอนนี้จริงๆขอบคุณครับ เสียงดังทำไมเนี่ยเปิดดีแล้วไงดีแล้วเล่นได้ต่อเล่นต่อเลยมันรู้เลยว่าตรงนี้เราต้องรีบเอาแล้วเพื่อนมันมีแค่3มันมี5ยังไงเราก็ไม่แพ้จริงแต่ว่าเพื่อนเรากลับแล้วหนึ่ง ไอ้ไม่กลัว ผมมันล้อเลี้ยวโนหนึ่งอยู่แล้ว โน10เจอกันเลยจริงเอาได้ไง มันอยู่บนอยู่บนอยู่บนดูจาก minimap แล้วในพุ่มนี้แหละ คือจะปื้เจอแต่เป็นผลเว้ยเมต้องตายเมต้องตายสวยขอบคุณครับ มีตัวไงแล้วเรารู้มีตัว เราดูใน minimap ไงเมื่อกี้แค่เราเหมือนไม่เห็นเฉยๆขอบคุณครับสำหรับ2 kill เอาต่อเลยไหมล่ะต่อเลยไหมล่ะต่อเลยไหมล่ะเอาต่อเลยเปล่า เดี๋ยวลากไปหนึ่งตัวเฮ้ยไอริเราเพื่อนไอริเราเพื่อนเอา ulti แล้วเหรอ ulti แล้วเหรอเพื่อน ไม่เอาผมไงกลัวผมเอาเรียบร้อยจบ เลยแบบนี้ต้องจบเลย นะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียวลำในป้อมเลยปะล่ะ ลำในป้อมเลยปะล่ะ ป้อมตีป้อมตีเกือบตายเกือบตาย ไม่ไหว เกือบตายโถ่เฮ้ยจะโชว์เทพโดนเขาฟาดทีเดียวครึ่งหลอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามันมากจริง30 ดาวแล้วโว้ย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้รีตาราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย เจอกัน